แต่ว่ามีการ ไปพื้นที่ ตอนนี้ก็จัดกระจายไปตามอำเภอต่างๆขณะเดียวกัน ก็ยังทราบว่า ยังมีผู้ที่อยากจะ ขายของอยู่ซึ่งก็เป็นกลุ่ม ถ้าไม่มีอาการไม่แสดงออก ตรวจสอบไม่เจอถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีร่างกายมีความแข็งแรงมี ภูมิต้านทานในการจัดการ เชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดในร่างกายได้อย่างเบ็ดเสร็จ อาการดีขึ้นแน่นอนแล้ว เขา บางท่านมีภูมิคุ้มกันดีก็จะไม่แสดงออก คนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีก็มีอาการ ซึ่งตรงนั้นชัดเจนหมอเขาจะดำเนินหลายท่านที่ ไปค้าขายในตลาดหรือผู้ที่จับจ่ายใช้สอยอะไรสายเกินไปครับไม่มีอะไรสายเกินแก้ ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เชื้อโรคในร่างกายท่านได้หรือไม่หรือคนรอบข้างคนในครอบครัวคนในสังคม มีเงินมีโรคครับไม่มีเงินไม่มีโรคแจ้งบอกไว้ด้วยว่าขอให้รักษาตัวเองด้วยอันดับแรกนะครับ Safety first เองต้องปลอดภัยก่อนที่จะสร้างความปลอดภัยให้คนอื่นนะครับขอบคุณมากครับไลน์ให้ได้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วส่งให้อำเภออำเภอก็ได้ไป ออกจากเราไม่เป็นไรส่วนที่อยู่ในข้าวกับน้ำ
คือตอนนี้ข้าวอาหารแห้งกับน้ำผมเตรียม
เออนั่นแหละพอถุงละสามมื้ออะขอร้องอย่าให้ไปไหนออกไปไหนถ้ามีอาการ ก็ส่งหมอไปตรวจตรวจตรวจเป็นอะไรก็ ผมบอกเมื่อกี้อยู่พักหนึ่งบอกว่า มีเงินมีโรคกับไม่มีเงินไม่มีโรคจะเลือกอะไร
ครับ ใช่ใช่ ได้พักครับในตอนนี้จะมีพักโซน ว่าจะเกิดหรือไม่นะครับ ครับ
วันนี้ไม่ได้ขายเนาะ เออก็ขายเถอะเนอะ ไปที่ไหนบ้าง
วันนี้นะคะวันนี้ท่านจะไปที่เดี๋ยวท่านจะตั้งเฮลิคอปเตอร์
<laughs>
ดังนี้ หนึ่ง ให้งด
เนี่ยอาจจะกลับบ้านเพราะว่าเราทางสปกเทศบาลนครเชียงใหม่โดยท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยท่านก็ได้ประกาศขอปิดในการทำความสะอาดสามวันท่านเหล่านั้นอาจจะกลับบ้านไปในพื้นที่ชุมที่พักของตัวเองที่อาจจะอยู่ในชุมชนที่เทศบาลนครหรือว่าไปอยู่อำเภอต่างๆแต่ตรงนี้คือคือความที่เราจะต้องไปไล่ไทม์ไลน์หาให้เจอเพื่อ ไปพบเขาและอธิบายเข้าใจว่าท่านจะต้องไม่เคลื่อนไหวไปที่ไหนนะท่านอาจจะรับเชื้อหรือไม่รับก็ได้แต่ว่าต้องขอกักตัวไว้สักสี่วันนะอธิบายให้รู้นะเราไปไม่ไปไล่จับกัน นะครับซึ่งเราก็สืบทราบว่าเออถ้าที่นี่ไม่เปิดแล้วจะไปขายที่อื่นอย่างนี้ไม่ได้เลยเราจะต้องติดตามว่าท่านท่านเป็นเสี่ยงสูงท่านอาจจะมีเชื้อถ้าไปเปิดที่อื่นท่านก็ไปแพร่เชื้ออีกละเพราะนั้นสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นช่วงสองสามวันนี้อาจจะมีสติที่ หลายท่านที่รู้ตัวว่าเสี่ยงสูงอาจจะไปเข้าตรวจด้วยตนเองหรือหมอจะลุกเข้าไปตรวจเขานะครับแล้วเจออาจจะมีเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่ทุกคนจะเข้าใจว่าทุกคนต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ ซึ่งอยู่ที่หลายท่านก็บอกว่า แล้วจะกินอะไรต่างๆนานาเนี่ยทางท้องถิ่นนะโดยถ้าเขตเทศบาลเนี่ย ทางท่านนายกก็เตรียมอาหารการกิน ประสานอาหารแห้งที่ ที่ที่พอเพียงพอต่อการบริโภคในแต่ละวันไปช่วยดูแลให้เขาในพื้นที่จำกัดให้เขาอยู่ภายในสิบสี่วันทุกอย่างจะจบนะครับทุกคนปฏิบัติได้ คือวันนี้หลักการคือไปไล่หาคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงว่าไปอยู่ที่ไหนไปแล้วไปอธิบายเข้าใจว่าให้เขากักตัวอยู่ณที่บริเวณถ้าไม่มีเขาจะเข้าไปใน ซี ไอ ของแต่ละอำเภอคือ ซี ไอ ก็คือสถานที่กักของในระดับอำเภอของชุมชนในระดับอำเภอ หรือจะในบ้านของท่านแล้วแต่จะมีทีมงานทีมอสมทีมสาธารณสุขทีมแพทย์เข้าไปดูอาการของท่าน ในช่วงสิบสี่วันถ้าท่านมีอาการเขาก็จะดึงท่านเข้ามาโรงพยาบาลทันทีเลยถ้าไม่มีแสดงว่าท่านมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งสามารถต่อสู้กับมันภายในสิบสี่วันเชื้อโรคจะหายไปในที่สุดอันดับแรกอธิบายให้เขาเข้าใจก่อน นะครับ ระหว่างเงิน กับเชื้อโรคอธิบายเข้าใจเอาตัวตนกันดีกว่านะวันนี้ถ้าท่านมีเงินท่านมีเชื้อโรคกับท่านไม่มีเงินและไม่มีเชื้อโรค เอาตรรกะอันนี้ก่อนอันดับแรกแต่การช่วยเหลือต่างๆเดี๋ยวทางการเยียวยาทางสปสชนะครับของสาธารณสุขกระทรวงสุขและทางท้องถิ่นซึ่งก็จะมีแนวทางกำหนดมาตรการซึ่งเราจะเปิดระเบียบว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไรแต่จะบอกว่าปิดที่นี่ขายที่นี่ไม่ได้ขอไปขายที่อื่นไม่ได้เลยเด็ดขาดเลยนะเพราะว่า ท่านเป็นคนถ้าให้ลูกหลานไปไม่เป็นไรหรือคนอื่นไปขายไม่เป็นไรแต่ถ้าตัวท่านเนี่ยจะไม่ได้เลยเพราะไม่รู้ว่าตัวท่านมีเชื้อโรคหรือเปล่าท่านไปขายที่โน่นแล้วคนมาซื้อท่านติดท่านไปไปอีก มันก็เข้าอีกระบบเดียวมันก็คุมไม่ได้ นะครับเรื่องต่างเหล่านี้คือมาตรการของรัฐบาลก็จะมีมีรองรับอยู่